ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับรายการริต้าบ้ารีวิว EP 3 นะคะทุกคนก็คือสปอนเซอร์เขาอีกแล้วนั่นเอง จนตอนนี้นะคะเรามาถึง EP ที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ริต้ารีวิวไมโครโฟนสีชมพูสุดน่ารักมุ้งมิ้งไปนะคะ วันนี้ค่ะพี่ริต้านะคะจะมารีวิวที่แขวนหูฟังนั่นเองก็คือตัวนี้เลยปริ้งนี่เลยค่ะ นี่นะคะคือที่แขวนหูฟัง FIFINE AmpliGame S3 นั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะไม่ใช่ที่แขวนหูฟังธรรมดานะคะ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ มันแบบสุดมารุ้งมาริงปริงกุงกิงมากเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ริต้าจะไป unbox ให้ดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเคเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า อันนี้หรอที่แขวนหูฟังไม่ใช่นะคะทุกคน นี่ตัวจริงมาแล้วตัวจริงจริงกำลังออกมาแล้วค่ะแถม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 ดึงไม่ออก <laughs> นั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ อันนี้เขาให้เป็นคู่มือมาด้วยนะคะ ทุกคนกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะเนี่ยนะตัวอันนี้นะคะ เป็นคู่มือนั่นเองนะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะคือตัวที่วางหูฟังของเราค่ะทุกคน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้พี่ริต้ายังไม่ได้เสียบสาย USB นะคะ ตอนนี้มันก็เลยยังไม่มีไฟนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยมันมีไฟยังไงแล้วมันมีคุณสมบัติอะไรยังไง มันพิเศษยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ โอเค ตรงนี้นะคะเขาให้เป็นสาย USB มานะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะแกะตรงนี้ก่อน โอเค ตอนนี้นะคะพี่ริต้าแกะสาย USB ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะเอาไปเสียบกับตัวคอมแล้วนะ นี่ค่ะทุกคน เรามีไฟวิบวับวิบวับแล้ว สุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ มีเขียนว่า FIFINE ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ของเขานะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็มีไฟเหมือนกันนะคะ ฮัลโหล แล้วถามว่าไฟเนี้ยมันระดับขึ้นลงมันยังไงคะ มันระดับตามเสียงของสิ่งแวดล้อมที่ตอนนั้นเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะแบบว่าฮัลโหลเห็นไหมแล้วมันก็จะกราฟขึ้น ถ้าเกิดพี่ต้าเงียบนะคะ ไฟมันก็จะลงไปนั่นเองก็คือ เห็นไหมมันสุดยอดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็สามารถเรียกว่าไงนะ แข่งASMR ได้นะคะ ใครเสียงเกินเขตนะคะ ก็คือแพ้ไปนั่นเอง เรานะคะ ถ้าเกิดเราเปิดเพลงเนี่ย เสียงมันก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ริต้าจะลองเปิดเพลงให้ฟังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ จะโชว์เปิดเพลงให้ฟังนะคะ แล้วดูว่าไฟเนี่ยมันจะขึ้นตามเพลงของพี่ริต้าไหมนะ มา
Para para pum pum pum.
ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยขึ้นตามเสียงของพี่ริต้าตามเพลงนะคะ ที่เปิดอยู่ตอนนั้นเอง อันนี้ก็คือ เรียกว่าเป็นแบบว่าความสามารถพิเศษของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เฟี้ยวๆนะคะ ก็ แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดใครนะคะ ที่ไม่อยากใช้ไฟแล้วนะคะ กลัวแสบตาหรืออะไรก็สามารถกดปิดได้นะคะ ที่ปุ่มนี้คลิกไป3วินะคะ 1 2 3 ปุ๊บแค่นี้นะคะ ไฟก็ดับหายไปแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้ก็ไม่มีไฟแล้วนะคะ ทุกคนแค่นี้เอง พอจะเปิดนะคะ ก็ไปกดที่เดิมเนี่ยค่ะ1 2 3 ปึ้ง มาแล้ว ถ้าเกิดใครอยากเช็คแบบระดับไฟนะคะ อาจจะถ้าเกิดไม่อยากตะโกนนะคะ ให้กดตรงนี้ไปได้ เพราะตรงนี้มันเป็นช่องรับเสียงนะทุกคน นะ เสียงมันก็จะขึ้นมานะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ลิต้านะคะ ขึ้นรูปตอนใส่หูฟังงามๆนะคะ ให้ดูนั่นเอง นี่นะคะ ที่แขวนหูฟังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแขวนหูฟังได้แต่ว่าพี่ริต้าจะไม่แขวนหูฟังตัวดีนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนใครสนใจนะคะ อยากได้ที่แขวนหูฟังสวยๆเก๋ๆแบบนี้นะคะ ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้เข้าไปซื้อได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะพันกว่าๆเองนะคะพันต้นๆเนี่ยแหละก็ไปซื้อกันได้นะคะ ไปตามกันได้นะคะริต้าบ้ารีวิวค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวที่แขวนหูฟังในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ใครนะคะที่อยากให้พี่ริต้าเนี่ยมารีวิวอะไรอีก EP หน้านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ามีสปอนเซอร์เข้าก็จะดีใจมากเลยนะคะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะ เพื่อที่ติดตามข่าวสารนะคะว่าริต้าเล่นกี่โมงทาง Story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย